สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ On Trend วิเคราะห์ข่าว วันนี้เรามาพร้อมกับข่าวใหญ่ระดับโลกที่หลายคนพูดกันว่านี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามตะวันออกกลางครั้งใหญ่ที่รุนแรงที่สุด ใช่ครับเรากำลังพูดถึงเหตุการณ์ด่วนที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาเปิดฉากโจมตีเป้าหมายนิวเคลียร์ของอิหร่าน สาม แห่ง เมื่อช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ตามเวลาในวอชิงตัน ประธานาธิบดี Donald Trump แถลงข่าวด่วนว่ากองทัพสหรัฐได้ปฏิบัติการทางอากาศโจมตีจุดยุทธศาสตร์ สาม แห่งของอิหร่าน คือที่ Fordow, Natanz และ Isfahan ทั้งหมดเป็นโรงงานที่เกี่ยวข้องกับโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่าน ทรัมป์ใช้คำว่าถูกทำลายอย่างสิ้นซาก แหล่งข่าวจากเพนทากอนและไทมส์นะครับรายงานว่าสหรัฐใช้เครื่องบิน บี ทู Stealth Bomber ขีปนาวุธ Tomahawk และระเบิด Bunker Buster ที่ออกแบบมาทำลายเป้าหมายใต้ดิน การโจมตีครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยพลการครับ สหรัฐอ้างว่ามีหลักฐานลับว่าอิหร่านเนี่ยกำลังเตรียมเสริมสมรรถนะแร่ยูเรเนียมระดับสูงใกล้ถึงที่จะเป็นระดับการสร้างอาวุธนะครับและอาจร่วมมือกับกลุ่มหัวรุนแรงในภูมิภาค หลังจากที่ทรัมป์แถลงทุกสายตาหันไปที่เตหะราน โดยไม่กี่ชั่วโมงต่อมารัฐบาลอิหร่านประกาศว่าการกระทำของสหรัฐเป็นการรุกรานและละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรง กองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติ ไอ อาร์ จี ซี ประกาศเตรียมตอบโต้เต็มรูปแบบพร้อมกล่าวว่าสงครามเริ่มขึ้นแล้ว ขณะเดียวกันอิสราเอลซึ่งเป็นพันธมิตรใกล้ชิดของสหรัฐโดยนายกเบนจามินเนทันยาฮูกล่าวว่านี่คือก้าวสำคัญทางประวัติศาสตร์ในการหยุดยั้งอิหร่าน ก่อนที่พวกเขาจะมีระเบิดนิวเคลียร์ ผู้นำยุโรปเช่นฝรั่งเศสเยอรมนีแสดงความวิตกอย่างยิ่ง และเรียกร้องให้ทุกฝ่ายหยุดการใช้กำลังทันที รัสเซียและจีนออกแถลงการประณามและกล่าวหาสหรัฐว่าเป็นผู้จุดไฟในตะวันออกกลาง คำถามคือแล้วอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ ความเสี่ยงของสงครามตัวแทนทั่วตะวันออกกลาง อิหร่านมีเครือข่ายกลุ่มติดอาวุธมากมายนะครับ เช่นฮิสบุลเลาะห์ในเลบานอน ฮูตีในเยเมน และกองกำลังชีอะห์ในอิรักและซีเรีย หลายฝ่ายเกรงว่าอิหร่านจะใช้กลุ่มเหล่านี้เป็นตัวแทนโจมตีผลประโยชน์ของสหรัฐและอิสราเอลทั่วภูมิภาค เช่นฐานทัพหรือเรือบรรทุกน้ำมัน ราคาน้ำมันพุ่ง เสี่ยงเศรษฐกิจโลกสะเทือน หากอิหร่านเลือกปิดช่องแคบเฮอร์มุส ที่มีเรือบรรทุกน้ำมันผ่านกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณโลก ราคาน้ำมันจะพุ่งทะลุ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อบาร์เรลทันที นักวิเคราะห์บางรายเตือนว่าวิกฤตพลังงานอาจกลับมาอีกครั้งในรอบ สิบห้า ปี ปัญหาทางกฎหมายในสหรัฐเอง แม้จะเป็นประธานาธิบดี แต่ทรัมป์ถูกตั้งคำถามจากฝ่ายค้านว่าเขามีสิทธิ์อะไรในการเปิดฉากโจมตีโดยไม่ผ่านรัฐสภา พรรคเดโมแครตนำโดยฮาคิม เจฟฟรีย์เตรียมสอบสวนเรื่องนี้ หลายฝ่ายชี้ว่าทรัมป์อาจจะต้องเผชิญกับวิกฤตภายในประเทศควบคู่ไปกับสงครามภายนอก ทิศทางของนโยบายโลกเปลี่ยน ตอนนี้โลกอาจเข้าสู่ยุคของสองขั้วใหม่นะครับ อเมริกาและพันธมิตรตะวันตกกับจีน รัสเซีย อิหร่าน จีนอาจใช้โอกาสนี้ดึงอิหร่านเข้าร่วมความร่วมมือใน Belt and Road Initiative มากขึ้น ขณะที่ นาโตเองก็ถูกบีบให้ต้องเลือกข้างอย่างชัดเจน สำหรับประชาชนทั่วไป สิ่งที่เราควรจับตานะครับ คือราคาน้ำมันในไทย และเอเชียจะเริ่มปรับขึ้นภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้ ตลาดหุ้นทั่วโลกร่วงแรงนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มธุรกิจสายการบินและโลจิสติกส์ ความเสี่ยงเรื่อง Cyber War และการก่อวินาศกรรมในประเทศที่อยู่ฝ่ายสหรัฐอาจสูงขึ้น และที่สำคัญการเลือกตั้งสหรัฐในเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า นี้อาจจะกลายเป็นการตัดสินชะตาโลกอีกครั้งหนึ่ง ว่าคนอเมริกันเนี่ยจะเลือกสนับสนุนสงครามหรือกลับไปหาทางการทูตดี ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของเหตุการณ์โจมตีนิวเคลียร์อิหร่านที่สหรัฐเพิ่งเปิดฉากออกไปนะครับ นี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งที่ยาวนานกว่าที่เราคิด ฝากกดกระดิ่งกดติดตามช่อง On Trend วิเคราะห์ข่าวเพื่อไม่พลาดรับชมข่าวที่เป็นกระแส สวัสดีครับ